อากาศเย็นงัวกะ นอนจับกลุ่มนิ่งดีครับ <laughs> อากาศมันเย็นครับงัวน้อย เดี๋ยวไปเบิ่งงัวน้อยครับ ไปเบิ่งงัวน้อยมันหนาวอากาศหนาวหลายก็นอนจับกลุ่ม
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาสวัสดีพี่น้องช่วงบ่ายเป็นกะให้เฟี้ยงให้งัวครับพี่น้องครับ เฮางัวของเฮากะ ทั้งมีทั้งงัวน้อยงัวใหญ่ครับพี่น้อง เอาละมื้อนี้สิพาพี่พี่น้องมารีวิวเบิ่งการทำงานของ ระบบแผงโซล่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ครับพี่น้องสิพาพี่พี่น้องมาเบิ่งว่าอุปกรณ์ที่เฮา ที่มาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนี้ ใส่งานได้ ตามงบตามประมาณของเฮาได้ ระดับใดความสว่าง อ่า ความสว่างแล้วก็ระยะเวลา ถึงเสาบอเพราะว่าปกติทั่วไปที่ติดตั้งเป็นระบบเป็นระบบแผงแล้วก็เป็นหลอดเลยครับพี่น้องก็เป็นหลอดแล้วก็คือเป็นไฟ ดี ซี นะครับพี่น้องครับผมเอาแสงเรามาเก็บไว้แล้วก็ใส่หลอดเลยบ่แม่นระบบไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ที่ชุดที่ติดตั้งนี่เป็นระบบไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์แปลงจากไฟโซล่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ครับพี่น้องครับผม เดิมที่ใส่นี่มันใส่บ่หอดสอดแจ้งแล้วเนาะครับพี่น้องบ่ถึงสว่างเพราะว่ามันใส่ได้แค่ แปดชั่วโมงประมาณนี้ครับเพื่อใส่ระยะการใส่งานโดนๆไปก็อาจสิบ่ถึงมีเขาติดตั้งไปเรียบร้อยเนี่ย สำหรับงบราคาประมาณหมื่นกว่าบาทนี่ครับ อ่าสิ สามารถ ส่งหลอดควบคุมหลอดให้แสงสว่างจนถึงตอนเช้าบ่เดี๋ยวสิพาพี่พน้องมาเบิ่งอีกทีนึงครับพี่น้องติดตามเบิ่งครับ ไฟตัวเก่าไฟดวงเก่าที่เฮาติดตั้งไปครับพี่น้องอ่าเป็นแสงออกลงเอารับแสงออกมาจากแผงแล้วก็มาเก็บไว้ในหลอดแล้วก็ทำแสงสว่างแต่บ่ถึงเสา แต่หลอดตรงนี้คือหลอดที่เฮาติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว หลอดนี้มีกำลังวัตต์คือห้าวัตต์ครับพี่น้อง อ่าเฮาติดตั้งไปทั้งหมดปูนครับพี่น้องครับผม ติดตั้งไปทั้งหมดปุ่นอ่าไปประมาณ เจ็ดหลอดครับผม ทั้งหมดหลอดละห้าวัตต์อีกหลอดหนึ่งก็ สิบแปดวัตต์ครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวพาพี่พี่น้องไปเบิ้งตู้ควบคุมแล้วก็กำลังไฟของเฮาที่ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วครับไปเบิ้งครับ ครับ แผงหนึ่งแผงเห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบนบนหลังคาครับพี่น้องครับพุ่นเทิงหลังคาพุ่นนะครับ แผงใส่หนึ่งแผงหนึ่งแบตเตอรี่แล้วตู้ควบคุมหนึ่งตู้ครับพี่น้องหนึ่งชุดอ่า นี่เห็นบ่ครับ นี่ครับอ่าหนึ่งแผง ใส่หนึ่งแผงครับอ่าย้อนลงไปหาตู้ เขาก็พ่วงสายลงมาปั๊บพอพ่วงสายลงมาปุ๊บมันก็มาเข่าตู้ อ่าพ่วงสายลงมาปุ๊บก็มาเข่าตู้ชุดนี้ เข่าตู้ปุ๊บก็มาเข่าระบบ ตัวชาร์จ อ่าครับผมเข่าตัวชาร์จเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็มาแปลงออกมาเป็นไฟ เข้ามาอินเวอร์เตอร์มาแปลงออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับพี่น้องอ่า ประจุเก็บ ไฟโดยแบตเตอรี่ครับ นี่ครับหนึ่งลูกใส่แค่หนึ่งลูกคนครับพี่น้องลองทดลองเบิ่งก่อนที่ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วแล้วสิรอเบิ่งช่วงเย็นๆอีกที่หนึ่งช่วงมืดสิรอเบิ่งช่วงมืดอีกที่หนึ่งครับพี่น้องสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่ากำลังไฟห้าวัตต์เนี่ยสิให้แสงสว่างหลายปานใด ระยะที่แต่ละหลอดเขาให้บอกติดตั้งวิธีการติดตั้งคือความสูงจากพื้นดินบ่ให้สูงเกินสองเมตรห้าสิบ อยู่ในระยะสองเมตรห้าสิบแล้วก็ระยะห่างแสงสว่างที่ถึงบ่ให้เกินสี่เมตรถึงหกเมตรครับพี่น้องครับผม ติดตั้งระยะให้มันได้ใกล้เคียงกับที่เขาบอกครับพี่น้อง ไฟหลักๆเข้าต้องการให้ไฟมันถึงสว่างสอดแจ้งตกค่ำมาปุ๊บจนถึงสว่างสอดแจ้งอย่างต่ำกับสิบ สิบสองชั่วโมงนะครับพี่น้องครับผมก็สิรอเบิ่งว่าประสิทธิภาพ การเก็บแบตเตอรี่ของชุดที่เฮาติดตั้งนี่ มันสิได้โดนบันไดน้องมารีวิวช่วงดึกอีกที่หนึ่งครับ
ครับผมพี่น้องครับขณะนี้เป็นเวลา
ติดตามเบิ่งนะครับ
สิบเก้าจุดสามห้า วันจันทร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนครับพี่น้องครับผม ปูนพี่น้องเดือนกระหงายขึ้นกัน ครับ ท่านนั้นกับไฟ ที่เฮาติดตั้งไปครับ ไฟเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ไฟโซล่าเซลล์ครับ เนี่ยครับทั้งหมดเจ็ดหลอด ครับผมก็มีไฟเก่า ไฟแผงระบบระบบเก่าเป็น ดี ซี ครับก็มีแจมเพื่อกันอยู่ แสงสว่างก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับผมการทำงานของตู้เป็นใด ครับตอนนี้ก็เฮาลองมาเปิดตู้เบิ่ง อ่าไฟอินเวอร์เตอร์ก็ยังสองร้อยยี่สิบโวลต์คือเก่าครับกระแสจ่าย ตอนนี้แบตเตอรี่ครับผมที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ เห็นบ่ อ่าแบตเตอรี่ยังบ่ทันได้ลงถึงขีดครับพี่น้อง ก็ยังยังเหลือคือเก่า อ่า สิบสองจุดเจ็ด ตัวชาร์จ ยังทำงานปกติคือเก่าครับผ่านไปประมาณสองชั่วโมง หลังจากที่เปิดไป เนี่ยครับผมเสียบปลั๊กไปแล้ว เป็นหลอดที่ติดตั้ง เบิ่งงัว เบิ่งงัวหน่อยครับผม ถามว่ามีแมงบ่ก็มีอยู่ครับแต่ว่าสัมผัสอยู่ใกล้ๆคืออุ่น เขาไปยืนอยู่ใกล้ๆคือรู้สึกว่าแสงไฟนี่คืออุ่น รู้สึกอุ่นครับพี่น้อง คือหน้านี้เป็นหน้าหนาวเนาะ เฮากับอากาศ เย็นแล้วก็สิมีลมแน่ ระยะ สามถึงสี่ เมตรนี่ก็คือสิให้อากาศอุ่นดีสังเกตงัวยืนหางบ่ตี ครับผมหางบ่ตีบ่ปัด ก็แสดงว่า ได้ผลประสิทธิภาพระดับหนึ่งครับพี่น้องบ่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็สามารถป้องกันยุงได้ อ๋อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่คือสิบ่แม่นหรอกครับเป็นเป็นเป็นเพียงแค่ไฟอ่า ไฟป้องกันยุงไฟไล่ยุงซื่อๆครับ ให้ถามว่าเป็นไฟกำจัดยุงเลยนะมันสิเป็นอีกไฟอีกแบบหนึ่งเป็นเครื่องช็อตเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นไฟไล่ไฟไล่ยุงนะครับผม ก็เลยนี่ครับสังเกตงัวหน่อยยืนปกติดีบ่ค่อยกระซับกระซ่ายบ่ยืนตีขาบ่ยืน บัดหางครับปกติก็ยืนนิ่งดีจับกุมยืนนิ่งดีครับพี่น้องงัวหน่อยเฮาเดี๋ยวไปเบิ่งงัวใหญ่ขึ้นกันครับพี่น้องครับ
ทางนี้เป็นงัวใหญ่ครับพี่น้อง ทางนี้เป็นงัวฝูงใหญ่อ่าเขาก็ยืนจับกลุ่มกันดี ลักษณะเห็น สังเกตเบื้องแล้วก็คืองัวบอ ยืนตีขา บ่ปังบ่แกว่งหางบ่ตีหางปุบปับปุบปับครับก็แสดงว่า ถือว่า อ่าถือว่ากระแสไฟให้ประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกับ รายละเอียดที่เขาเขียนข้างกล่องครับพี่น้องครับ อยู่ประมาณจัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมงัวยืนนิ่งดี ยืนจับกลุ่มดีแม่งสังเกตแม่งเขาในคอกอะ ยุ่งบ่ค่อยมีครับพี่น้องครับผม ประสิทธิภาพทางการการทำงานให้คุณภาพของหลอดเนี่ยคือระดับห้าวัตต์นี่ คือแต่ละหลอดแต่ละหลอดระยะห่างสี่เมตรให้แสงสว่างระยะห่างสี่เมตรสูงบ่เกินสองเมตรห้าสิบ อ่าผมติดตั้งใกล้เคียงกันครับบ่เกิน บ่เกินสี่เมตรถึงหกเมตรที่ผมติดตั้งก็ถือว่าใส่ได้ครับพี่น้องครับผม ป้องกันสิมีหลอดที่ไกลสุดครับพี่น้องครับผมหลอดอยู่ไกลสุดทางพุ่นก็สิเป็นหลอดสิบแปดวัตต์ อ่าให้แสงสว่างสิออกสีแดงๆจังหน่อยครับบ่เป็นเหลือง ถือว่าใส่ได้ครับพี่น้อง ตอนเช้าเลยอีกที่นึงก็สิพาพี่พน้องมาเบิ่งอีกที่นึงครับพี่น้อง
ครับพี่น้องครับผมเช้าแล้วครับอากาศตอนเช้าก็มีหมอกเย็นๆเป็นเวลาตีห้าสิบเก้านาทีครับพี่น้อง เนี่ยครับเป็นเวลาตีห้าสิบเก้านาทีวันอังคารที่แปดพฤศจิกายนครับพี่น้องครับผม ไฟที่เฮาติดตั้งก็ยังทำงานได้ ปกติ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆครับเอาอากาศเย็นครับพี่น้องครับผม ทางพุ่นก็อีเกิ่งเดือนหงายครับพี่น้องเดือนไก่สิตกแล้ว ครับเป็นเวลาตีห้าสิบเก้ายี่สิบนาทีครับประมาณนี้ครับผมอากาศก็เย็นช่วงเช้าครับ ไฟก็ยังทำงานได้ปกติคือเก่าอยู่ บ่ทันได้ดับหรือ แสงไฟบ่ทันได้ลดลงอีกครับ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งอุณหภูมิไกลๆไปเบิ่งคอกไกลๆเป็นไดงัวตอนเช้าเป็นไดครับไปเบิ่งครับผม นอนจับกลุ่มนิ่งดีครับ <laughs> อากาศมันเย็นครับงัวหน่อยเดี๋ยวไปเบิ่งงัวหน่อยครับ ไปเบิ่งงัวหน่อยมันหนาวอากาศหนาวหลายกันนอนจับกลุ่มกันครับพี่น้องบอก เนี่ยครับ อากาศเย็น ช่วงนี้อากาศเย็นหนาหนาวครับพี่น้องเขาหนาหนาวแล้วงัวน้อยก็นอนจับกลุ่มกัน เนี่ยครับ อันนี้เป็นหลอดหลอดไฟโซล่าเซลล์ชุดแผงชุดหน่อย ไฟ ดี ซี ที่ติดตั้งอันนั้นเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ที่ผมติดตั้ง ครับผมยังทำงานปกติดีอยู่ ครับ สังเกตอุณหภูมิใกล้ๆกะ สังเกตงัวสิมายืนอยู่ใกล้หลอดไฟครับ แล้วก็สิให้ความอุ่น อากาศที่อุ่นดีครับพี่น้องครับผม งัวน้อยก็นอนจับกลุ่มกันดีสังเกตมียุงบอก็มีก็บ่ถึงกับหลายก็มีส่วนหน่อยครับพี่น้อง งัวน้อยก็นอนจับกลุ่มกันดี อ่าผุนยาวไปทางผุนครับ ครับนั่นครับ
ย่างออกไปทางคอกใหญ่ ทางพุ่นครับพี่น้องครับผม งัวใหญ่กะ ยืนบางตัวก็นอนบางตัวก็ยืนอากาศเย็นนะครับพี่น้องครับผมช่วงนี้รักษางัวให้ดีครับพี่น้อง ครับจังซี่แหละครับต้องดูแลต้องเบิ่งจังซี่แหละครับผมพี่น้องครับผม ไปเบิ่งใกล้ๆครับ ครับ อันนี้งัวใหญ่เฮาครับพี่น้องจุดงัวใหญ่กลุ่มใหญ่ครับกะ การให้แสงสว่างกะ หลอดดับไปเรียบร้อยแล้วหลอดหลอดเก่าที่เฮาติดตั้งดับไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เหลือแค่หลอด สองร้อยยี่สิบโวลต์ เก็บไฟโดยแบตเตอรี่เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับผมแปลงกระแสค่ะตัวนี้งัวเฮากะยืนนิ่งดีครับถือว่ายืนนิ่งดีบางตัวก็นอนก็มีครับพี่น้อง ตัวนอนก็นอนผู้ตัวยืนก็ยืนครับพี่น้อง ให้ความอุ่นแล้วก็ งัวก็ยืนนิ่งดีครับยุงก็บ่หลาย ถือว่าโอเคใส่ได้เลยครับพี่น้องครับผมสำหรับประสิทธิภาพแบตเก็บ ไฟหนึ่งก้อน สอดเศร้าจนได้ครับพี่น้องครับผมถือว่า แบตเตอรี่หนึ่งก้อน ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์จากไฟโซล่าเซลล์ถือว่าทำงานคุ้มค่ากับสุดที่เฮา ติดตั้งไปงบ ที่หมื่นกว่าบาท กับงบประมาณที่เฮาจ่ายไปก็ถือว่าใส่ได้ครับพี่น้อง ก็สิรอเบิ่งว่าแบตหนึ่งก้อนระยะ อายุการใช้งานสิอยู่ประมาณ เจ็ดปีครับพี่น้อง ถามว่าคุ้มบ่ผมว่าการลงทุนเทียเดียวก็คุ้มเนาะครับพี่น้อง อ่าอันนี้บอกไว้สำหรับสำหรับไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ที่บ่ทันได้เข้าถึง เฮาก็ประหยัดพลังงาน ถามว่าการใส่ใจขาสุว่าเฮาใส่ใส่ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ เฮาก็สิมีผ่านหมอแบตหม้อแปลงเฮาก็สิได้จ่ายค่าไฟรายเดือนรายเดือนไปครับพี่น้อง ถามว่าผมว่าตรงนี้คุ้มบ่ผมว่าคุ้มเพราะว่าเฮาลงทุนจ่ายทีเดียว ลงทุนจ่ายทีเดียวเป็นชุด พลังงานธรรมชาติ จ่ายแพงทีเดียวเฉลี่ย แล้วอายุการใช้งานก็อยู่ห้าปีถึงหกปีขึ้นครับผมถือว่าคุ้ม แล้วแต่พี่น้องผู้ที่เลือกใส่เอาเด้อครับพี่น้องครับผมอุปกรณ์ที่เฮาไปเลือกซื้อแล้วก็การติดตั้งเอา ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดที่ติดตาม ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดที่เบิ่งใหม่ครับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ใดเบิ่งเก่าก็ ขอบบุญขอบคุณคือกันครับผมที่บ่ถิ่มบ่ปากัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ